สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุยเอาเมนูข้าวผัดแหนมมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำข้าวผัดแหนมนะคะข้าวผัดแหนมไข่นะคะ ทุกคนแหนมแล้วก็มีไข่นะคะ อันนี้เป็นแหนม ที่ปุยทำไว้นะคะ ยัดกระปุกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวนะคะ ปุยใช้เป็นข้าวบุกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็จะเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกระหล่ำพวงนะคะ ไข่3ฟอง ต้นหอมซอยมะเขือเทศ ผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อ้ออีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราจะโรยด้วยพริกไทยด้วยนะคะ นี่ค่ะมาทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นปุยก็จะเอาไข่ใส่ ตีใส่แหนมก่อนนะคะ ทุกคน โอ้ย กระเด็นกระดอน ไม่เป็นไร <laughs> นี่ค่ะ เราก็จะยีก่อนนะคะ ยีให้ แหนม ให้ไม่ติดกันนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตั้งกระทะกันค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ปุยก็จะใส่ไข่ที่ปุย รวมกับ แหนมลงไปเลยนะคะ วันนี้เรา ยีลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ไม่ต้องรอให้สุกมากเราก็เติม ผักลงไปเลยนะคะ เพราะว่าข้าวบุกของเราก็เอาไป ลงไปประมาณ 2-3 นาทีนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาวนะคะทุกคน ผงปรุงรส นิดหน่อยก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวผัด ไปให้ ผักเริ่มสุกก่อนนะคะทุกคนค่อยใส่ข้าวบุกลงไปเนาะ นี่ค่ะทุกคนผักเริ่มสุกแล้วนะคะปุยก็จะใส่ข้าวบุกลงไปเลย นี่ค่ะ เราก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย นี่ค่ะ เราก็จะ ผัดพอประมาณนะคะทุกคน ปุยเพิ่มมะเขือเทศลงไปเพิ่มความ เปรี้ยวนะคะทุกคนเปรี้ยวนำนะคะ แหนมเปรี้ยวพอดีค่ะไม่เปรี้ยวมากนะคะทุกคน นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะโรยต้นหอมลงไปเลย ปิดไฟค่ะ โรยพริกไทยเนาะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน ข้าวผัดแหนมนะคะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นเมนูข้าวผัดแหนมมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน